สวัสดีพี่น้อง FC ช่องของลูกชาวนาพาเลาะ มื้อนี้เฮาก็มีควายแม่มานผสมกับอันเบิ้มพันล้านเนาะ ผสมเบิ้มพันล้านผ่านสองรอบ สองรอบแล้วจ้ะ ผ่านสองรอบแล้ว สิเข้าอีก 4 มื้อก็ได้ 2 เดือนเนาะ ควายโครงสร้างใหญ่เนาะจ้ะ ควายโครงสร้างใหญ่ ความสูงก็อยู่ประมาณ 130 บวกลบ ลบบวกลบไว้เนาะ เขาเพิ่นก็เปิดกว้างดีเนาะจ้ะ เปิดกว้าง โครงสร้างใหญ่ ไผมีหญ้างามๆ ก็มาสนใจอยากได้ไปเลี้ยงก็ติดต่อมาได้เลยเด้อจ้ะ กับมีเบอร์โทรให้อยู่ใต้คลิปเนาะจ้ะ สิมีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ควายตัวนี้ก็มีอายุอยู่ประมาณ 8 ปีเนาะจ้ะพี่น้อง ควายอายุประมาณ 8 ปี มา ไผมีหญ้าหลายๆ ก็มาเอาไปกินหญ้าเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ไฟไหม้ ไฟไหม้ป่าเบิด บ่มีหม่องเลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย ไผมีหม่องเลี้ยงก็มารับไปเลี้ยง ไปลุ้นเอาเนาะจ้ะ ลูกเบิ้มพันล้าน ผ่านผสมผ่านสองรอบเนาะ เหลืออีกอยู่ประมาณ 4 มื้อก็ได้ 2 เดือนพอดีเนาะ ลูกเบิ้มพันล้าน กินหญ้าเก่งเนาะพี่น้อง เฟียง หญ้า ผักบุ้ง กินปานเคียงตัดหญ้า ผู้ใดมีหญ้าดีๆ มีทุ่งนากว้างๆ ก็มา สนใจอยากเอาไปเลี้ยงก็ติดต่อมาได้เลยเด้อจ้ะ ประเภทกินหญ้านี่บ่ต้องห่วงเนาะ เคียงตัดหญ้าก็บ่ปาน ผสมเบิ้มพันล้าน ผ่านสองรอบ อีก 4 มื้อก็ครบ 2 เดือนเนาะ ก็คือผ่านรอบมาแล้วเนาะจ้ะ ก็คันได้อีก 4 มื้อก็คือครบ 2 เดือนเนาะ นมสี่เต้าเนาะจ้ะ บ่มีตำหนิ ขาบ่ถกบ่ถอนเนาะ กินเก่ง เลี้ยงง่าย เชื่องเนาะจ้ะ ควายเชื่อง ฮู้ บ่มึนเนาะ จับบายได้ กินกะเก่งเนาะ มีผักบุ้ง มีหญ้า มีเฟียงกะแบบกินแบบง่ายๆ เนาะ บ่ได้ยาก หญ้าอ่อนหญ้าแก่บ่ได้สนเนาะจ้ะ ขอแต่ว่ามีให้กิน ผู้ใดสนใจก็เบอร์โทรใต้คลิปเด้อจ้ะโทรมา สอบถามเบิ่งได้จ้ะ ราคา55ต่อรองได้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า